Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, everybody, just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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  บอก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 
นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกระบะตู้ทึบแต่งซิ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่น Isuzu นะครับนะคันนี้ก็เป็นรถขายนะครับทุกคนนะ ใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ลิงก์ข้างล่างคำอธิบายเลยนะครับนะ ก็ถ้าใครกดเข้าลิงก์ไม่ได้เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซเขาไว้ข้างล่างนะครับนะ ก็ซื้อได้นะครับนะคันนี้สายเติมไม่ควรพลาดนะครับคันนี้สวยมากนะ นี่ครับล้อเงานะครับล้อแม็กนะครับทุกคน นี่สีชมพูนะครับนะอย่างแจ่มนะครับล้อเงาครับยางก็เงานะครับทุกคน นี่ล้อหลังอย่างสวยอะ่ะดูดินะครับนะ ตู้ก็เงานะครับทุกคนนี่มีท่อด้วยเห็นไหมมีท่อด้วยครับนะคันนี้ สวยมากครับ ไม่ควรพลาดนะครับทุกคน นี่อย่างแจ่มอ่ะดูดินะครับนี่นะส่วนราคาคันนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์อ่าไม่ใช่ลิงก์สิ เป็นราคาไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งราคาไว้ข้างล่างนะนะครับ นี่สวยมากนะครับสายเติมไม่ควรพลาดนะครับนะส่วนระบบนะครับนะ ระบบแรกก็จะมีอ่าเปิดฝากระโปรงนะครับ นี่เครื่องยนต์เยอะมากครับ อย่างแจ่มเลยเทอร์โบนะครับ อะไรต่างๆ แบตเตอรี่อะไรต่างๆนะครับนะเปิดฝากระโปรงได้นะครับ ระบบที่สองก็คือ เปิดฝาท้ายนะครับนะ เปิดฝาท้ายได้ด้วยนะนะครับนะนะเปิดปิดฝาท้ายได้นะครับ ส่วนระบบที่สามก็คือเอาตู้ทึบออกนะครับ นี่สามารถวิ่งกระบะเปล่าได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วแต่คนจะชอบนะครับ สายฟรีก็ เดี๋ยวก็มีมอดมาแจกเรื่อยๆนะครับ ส่วนคันนี้ก็สายเติมไม่ควรพลาดนะครับ คันนี้สวยมากสวยจริงนะครับ นี่ไปเดี๋ยวเราไปวิ่งให้ดูกันสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะครับนะคันนี้นี่ครับเกาะถนนนะไม่ดีฟด้วยนะครับอย่างแจ่มครับส่วนภายในคันนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับนะสายเติมไม่พลาดนะสายเติมไม่ควรพลาดนะนี่สวยมากอะนะครับเฮ้ยข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะครับทุกคนผมจะไปยังไงเนี่ยครับไปเลยไปเลยรถดำชนกับรถบัสนะครับ ทุกคนแยกนะเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะตรงเนี้ยบ่อยจริงครับนะตั้งแต่ผมเล่นเกมบัสมานะไปเลยนะครับไปเลยนะสนใจติดต่อได้ลิงก์ข้างล่างนะครับทุกคนสวยจริงคันนี้นี่ภายในอย่างแจ่มอ่ะนะครับ ไปเลยไปเลยนะครับ อืม ครับสายเติมไม่พลาดอย่างแน่นอนครับ ต้องซื้อแล้วครับจังหวะนี้ นี่ครับนะ ขี่ช้าๆมันก็อาจจะไม่ดีแล้วแต่ถ้าขี่เร็วเกินไปมันอาจจะดีฟนะครับทุกคน โดยเฉพาะแบบเวลาฝนตกอะไรพวกนี้นะมันจะดีฟเก่งมากนะ ไปเลยไปเลย นะครับ นะ ใครชอบกระบะนะครับไม่ควรพลาดนะ ไปเลยฮะไปเลย ส่วนถ้าใครถามเรื่องราคาก็เอาไว้ อ่า ใต้คลิปแล้วนะครับนะ สนใจก็ ติดต่อ เขาได้นะครับทุกคน ไปเลยไปเลยสวยมากครับคันนี้สุดจัดเลย ครับวิ่งแบบกระบะเปล่าครับนี่ กระบะเปล่าก็สวยนะ ตู้ทึบยิ่งสวยเข้าไปอีก นะครับเนี่ยสวยมาก นะครับ นั่นรถชนอีกแล้ว <laughs> นะครับรถชนกันเยอะจังนะครับนะ ไปเลยไปเลยครับ นี่ไปเลย นะครับ เอ้ยเบรกเบรกเบรก เลยครับ ก็ถ้าใครเลิกเรียนแล้วก็ต้องขอ ให้ตั้งใจเรียนนะครับขอให้ทุกท่านตั้งใจเรียน นะครับแล้วก็ผมนะครับ เลิกเรียนแล้วก็มาดูคลิป นะของผมก็ได้นะ ครับ ส่วนถ้าใครเปิดเรียนก็ระมัดระวังตัวใส่แมสใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับนะ ส่วนผมก็ยังอยู่บ้านอยู่เฉยๆนะครับไม่มีอะไรมาก นะครับ ไปเลยไปเลยนะครับ นี่ครับ ไปเลยนะนะครับนะ นี่ เขียนครับ เดี๋ยวนะครับ อืม โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ไปเลย
Okay, are you ready? Well, baby, put it yours. Block it, put it just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, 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 ba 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 ba.